ตอนนี้กับผมในรายการGaming ไม่ใช่ Dark Lord Cos Devil นั่นเองนะวันนี้จะมาสอนทำผ้าคลุมนะครับ ก็ผ้าคลุมนะครับ วิธีการทำนะครับเป็นอัดอยู่ไหม อัดอยู่ใช่ไหม โอเคอัดอยู่ ก็นะวิธีการทำนะครับ ก็ต้องตั้งชื่อให้อย่าให้เหมือนใครก่อนนะครับจากนั้นคุณก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ LBSG นะ ไม่ผมจะลง นะครับ ชื่อว่า ดี ดำคุงนะ ชื่อดำคุงนะ ก็ เข้าไปเซิร์ฟแล้ว นะครับ ก็ ไปเข้าเซิร์ฟเอง ไม่ต้อง ขึ้นเลยนะก็เข้าเซิร์ฟ LBSG ครับ วันนี้เข้า SD 86ครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะพอสมควรเลย วิธีการทำผ้าคลุมนั่นเองนะ วิธีการทำผ้าคลุมนะครับ ก็ อย่างแรกคุณก็ จะทำชื่อเหมือนใครนะครับ ก็ชื่อคุณนะ ก็ต้องเป็น ให้เหมือนใครแล้วคุณก็ต้อง ถ้าตอนแรกมาถึงคุณก็เขียนว่าทับ register พอ register เสร็จนะครับก็ คุณก็ต้อง ทำอะไรอ่ะ คุณก็เขียนว่า เขียนตามด้วยรหัสของคุณนะ แล้วเขียนรหัสของคุณเสร็จใช่ไหมครับ ไม่ต้องเขียนไม่ต้องทับนะก็เขียนรหัสของคุณเลยครับเขียน08อะไรของผมก็ไม่รู้ว่า แล้วคุณก็เขียนอีเมลก็เขียนอีเมลอีเมลคุณอะไรก็เขียนไปเลยครับเท่านี้ก็คุณก็สมัครเลยนะครับพอคุณสมัครเสร็จแบบนี้นะครับ คุณก็ไปที่ Launcher of the Result Recreation นะ เขียนอยู่ นะครับก็ไปที่ Upload Skin for Multiplayer นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Browser นั่นเอง ผมไม่ใช้โชว์นะครับ โปรแกรมนั้นผมไม่ค่อยชอบผมชอบมันหลุดนะ อย่างเช่นผ้าคลุมก็คลิกไปตรงนี้ครับ Lightboard แล้วก็คลิกไปตรง คลิกซูมเลย จากนี้เดี๋ยวผมต้องซูมแล้ว ซูม โอเค นะครับ เอาชื่อของเรานะ อัฟซาซา นะครับ0805 ก็นะครับแล้วก็กดเลือกไฟล์นะครับรหัสของผมนะครับอย่าเอาไปก๊อปนะครับอย่านะครับ หยุดเลยไม่ดีนะครับ อย่าเลยขาดเลยนะครับ เกลียดมากเลยครับคนที่ชอบก๊อปของเพื่อนมานะครับ ก็กดอัปโหลดครับ แล้วพอมันขึ้น successful upload skin นะครับก็ เข้ามานะครับจากนั้นก็ ปิด BlockLauncher ทีหนึ่ง BlockLauncher ทีหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าเกิดปิด BlockLauncher ทีหนึ่ง ปิด BlockLauncher ทีหนึ่ง แล้วก็ปิด BlockLauncher ทีหนึ่งแล้วก็เข้ามาใหม่เข้าใหม่ BlockLauncher เข้า BlockLauncher ใหม่ก็เข้าครับ จะไปดูนะว่าจะสำเร็จหรือไม่ ไปเสียลงไปเลย ก็มากดแฮก เฮ้ย นี่คุณเซิร์ฟเวอร์ของ คุณสไตล์นั่นเอง เขาได้เหรอเพิ่งรู้เขาได้แล้ว โอเคก็มาขอดูกันเลยครับนี่ผมใช้เซิร์ฟ ST28 นะครับ ขี้เกียจหาละมาดูกันเลยครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ ก่อนเราสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบรายการ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ